สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส ชีวิตในแบบคุณ
สิ่งแรกที่ผมทำเป็นประจำระหว่างพักกองถ่ายรายการ คือการเช็คตารางการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกว่าวันนี้มีทีมไหนแข่งขันกันบ้าง ผ่านแอปพลิเคชันของ เอ ไอ เอส ที่มีชื่อว่า เอ ไอ เอส On Air ที่สามารถเช็คตารางการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกได้ทุกแมตช์ทำให้ผมไม่พลาดการแข่งขันแบบสดๆ ยิ่งไปกว่านั้น ยังสามารถดูตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกว่า ตอนนี้ทีมไหนเป็นจ่าฝูง หรือทีมไหนตกอันดับไปแล้ว เพียงแค่นี้ผมก็ไม่เคยพลาดเชียร์ทีมที่ผมรัก และถ้าคุณไม่อยากพลาดแมตช์โปรดที่คุณเฝ้ารอมานาน แอปพลิเคชัน เอ ไอ เอส On Air สามารถตอบสนองทุกความต้องการของคอบอลพันธุ์แท้ได้อย่างแน่นอน และนอกจากจะได้ดูพรีเมียร์ลีกแบบสดๆ ทั้ง สามร้อยแปดสิบ แมตช์ทุกที่ทุกเวลาแล้ว สมัครแพ็กเกจพรีเมียร์ลีกวันนี้ ยังมีสิทธิ์ลุ้นไปชมการแข่งขันติดขอบสนามที่อังกฤษทุกเดือน ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เขาจะพูดได้ไหมครับว่าบางแสนคือจังหวัดแรกที่ทำการปิดเมืองแข่งในประเทศไทย
เป็นจังหวัดแรกที่มีการปิดเมืองแบบสมบูรณ์ได้มาตรฐานสากล สุดท้ายความฝันของผมก็คือฟอร์มูล่าวันวิ่งที่บางแสน จะเห็นจะเห็นการแข่งขันที่รถฟอร์มูล่าวันวิ่งตลอดชายหาดที่อาจจะยาวที่สุดในโลก
ก็อาจจะเป็นจริงได้ นี่คือการแข่งขันจักรยานในในใน
อันนี้ตรงนี้เป็นจักรยาน
race ของมอเตอร์สปอร์ตไอเดียนี้เกิดจากอะไรฮะที่เอาจักรยานมาแจมในมอเตอร์สปอร์ตด้วย เท่าที่ผมฟังคุณสนธยาอธิบายเนี่ยเหมือนคุณสนธยาเนี่ยมองเหมือนผู้บริหารคือการมองรอบด้านจริงๆมองแบบมหภาคมองแบบส่วนเล็กส่วนย่อย
ครับ ครับ
อาจจะเป็นผลที่ทำให้การแข่งขันครั้งนี้เนี่ยก็สร้างคุณูปการนะฮะแล้วก็สำเร็จประสบความสำเร็จมา เจ็ดแปด ปีแล้วทีนี้ลองมาดูในปี
ครับ
สองพันสิบสี่ที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้
ครับ ครับ
เรามีการแข่งขันประเภทอะไรบ้างฮะเห็นว่าสนามนี้แข่งกันหลายประเภทเลย
ครับ
มีอะไรบ้างครับเล่าให้เราฟัง
คือเรามีตั้งแต่ รุ่นเล็ก
ครับ
ไปจนถึงรุ่นใหญ่ถ้าพูดถึงรถยนต์
ครับ ครับ
แล้วปีนี้เป็นปีแรกที่เราจะมีแบบไม่มีเครื่อง
ครับ
ก็คือจักรยาน
อย่างที่เราเห็นวันนี้ก็มาปั่นซ้อมนะฮะ
เข้ามาด้วยที่เราเห็นเนี่ยนะฮะนั่นจักรยานที่ได้มาจากกลุ่มเพื่อนๆเรานะฮะในพื้นที่
ครับ
นะครับจะมีการแข่งขันจักรยาน
ครับ
จะเป็นการแข่งขันที่ว่าบางแสนไครทีเรียม
ครับ
จะเป็นจะเป็นการแข่งขันในสนามแข่งรถ ทั้งหมดเนี่ยฮะ สามพันเจ็ดร้อย เมตรเนี่ย
ครับ
แล้วก็จะมีทีมที่เข้ามาทำการแข่งขันในจักรยานเนี่ยทั้งหมดประมาณ สามสิบห้า ทีม
ครับ
ทีมละ สี่ คน
ครับ
นะฮะแล้วก็จะไปการแข่งขันที่ใช้ในเรื่องของความแข็งแกร่งความเร็วแล้วก็มาเก็บคะแนนรวมกัน
นี่คือการแข่งขันจักรยานในในใน
อันเนี้ยตรงเนี้ยเป็นจักรยาน
race ของมอเตอร์สปอร์ตครั้งแรกเลยหรือเปล่าครับ
ครั้งแรกเลยถ้าพูดถึงเป็นเป็นครั้งแรกที่มีการจัด
ครั้งแรกเลย
และ
ไอเดียนี้เกิดจากอะไรฮะ ที่เอาจักรยานมาแจมในมอเตอร์สปอร์ตด้วย
ก็เกิดจากพวกเขาเนี่ยแหละครับ
ครับ
เพราะส่วนใหญ่จะรู้จักกัน แล้วเราก็มีการพูดคุยกันอยู่ว่าในเมื่อมีการแข่งขัน มีการขี่จักรยานกันอยู่เนี่ย ในเมื่อเราทำมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยเราก็อยากที่จะให้ชาวจักรยานเนี่ย
ฮะ
นักปั่นทั้งหลายเนี่ยได้มีโอกาสได้เข้ามาสัมผัส สนามแข่งรถในส่วนของรถยนต์ นะครับ รถยนต์เนี่ยเราก็จะมีตั้งแต่รุ่นเล็กที่สุดก็คือ ซูเปอร์อีโค
ครับ
นะครับเป็นรถอีโคคาร์เครื่องพันสองเนี่ยนะฮะ
ครับ
ซึ่งมีนักแข่งเป็นจำนวนมาก
ครับ
ที่จะมาทำการแข่งขันตรงนี้เป็นเหมือนกับว่ามือใหม่
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็ขยับขึ้นมาก็จะเป็นซูเปอร์พันห้ากับ production
ครับ
พันห้าร้อยซีซี
ครับ
ก็จะเป็นรถที่มีเครื่องใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง
อืม
ซึ่งก็จะมีนักแข่งที่มีฝีมือในระดับที่สูงขึ้นมา
ครับ
นะครับถัดจากนั้นมาก็จะมีเป็นรุ่นซูเปอร์สองพันหรือ touring car
ครับ อืม
ก็เครื่องจะใหญ่ขึ้นมาการตกแต่งจะมากขึ้น
ครับ
แล้วก็มาเป็นรุ่นปิกอัพ นะฮะปิกอัพที่มีการแข่งขัน แต่ปิกอัพของเราก็คือจะไม่มีควันดำนะฮะจะให้อนุญาตให้มีควันดำได้เฉพาะเวลาเหยียบคันเร่งในครั้งแรกที่ออกจากโค้งเท่านั้นเองไม่เกินกี่วินาที
ครับ ครับ ครับผม
นะครับเพื่อคือเราต้องการให้คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม
ครับ
นะครับแล้วก็มาไฮไลท์รุ่นใหญ่ที่สุดก็คือซุปเปอร์คาร์
ครับ
นะครับจะมีตั้งแต่รุ่น จี ที สาม ก็คือรุ่นที่แข่งกันอยู่ทั่วโลก
ครับ
มีซุปเปอร์คาร์คลาส สอง แล้วก็ซุปเปอร์คาร์ คลาส สาม หรือคลาสสาม
ครับ
นะครับจะมีรถแข่งตรงนี้ทั้งหมดประมาณ สามสิบกว่าคัน
ครับ
นะครับจำนวนนี้ก็คือรถที่เป็นซุปเปอร์คาร์ทั้งหมด อันนี้ก็คือในส่วนของในรายการ Thailand Super Series
ครับ
นะครับแล้วก็มีรายการของ Toyota One Make Race
ครับ
นะครับมี Lotus Cup
ครับ
Touring Car in Asia
อืม
นะครับซึ่งก็จะเป็นรายการ ทั้งหมด สี่ รายการมารวมกันที่บางแสน Thailand Speed Festival
ครับ
ซึ่งมีรถแข่งถึง สามร้อย คัน
ถึงต้องใช้คำว่า
ในการจัดการแข่งขัน
Speed Festival เลย เพราะว่ามันมีหลายประเภท
ใช่ครับ
แล้วก็มีหลายแนวมารวมกันในสนามเดียว
ใช่ครับ
ระหว่างนี้ระหว่างที่เราคุยกันเนี่ยเราก็วิ่งผ่านพื้นที่ต่างๆที่ใช้จัดการแข่งขัน
ครับ
ทีนี้เราลองมาดู ภาพรวมคุณสนธยาฮะ ผมมีแผนที่ที่อยากให้คุณสนธยาช่วยอธิบายหน่อยว่า
ใช่ครับ ครับ
เส้นทางเนี่ยมันคือตรงไหนยังไงบ้างนะฮะนะ ในฐานะเจ้าที่อย่างนี้จะได้แนะนำว่าเราวิ่งไปตรงไหนยังไงบ้าง
ฮะ ครับผม
จุดสตาร์ทคือ
จุดสตาร์ทก็คือตรงนี้ฮะที่มีเป็นรูปไฟ
ฮะ ครับ
อันนี้คือไฟสตาร์ทแล้วก็ที่เป็นตาหมากรุกเนี่ยนะฮะจะเป็นสัญลักษณ์เขาเรียก
ครับ
Checking Flag หรือว่าธงตาหมากรุกนะฮะแล้วเราจะวิ่งไปเส้นทางนี้ขึ้นเขาสามมุก
ครับ แล้วจะ ปื๊ด
นะฮะแล้วก็จะขึ้นเขาอันนี้ขึ้นเขาตลอดเลี้ยวซ้ายขึ้นเขา
ฮะ
แล้วก็จะเริ่มลง
ฮะ
แล้วก็จะเป็นยูเทิร์นตรงนี้จะเป็นยูเทิร์นที่เป็นเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่
ฮะ
แล้วก็จะวิ่งลงมาถึงจุดนี้ นะฮะตรงนี้ตอนนี้ณณเวลาเนี้ยเราอยู่ที่จุดนี้แล้ว
นี่คือ grandstand stand stand กลาง
นะฮะตรงนั้นจะเป็นจะเป็นจะเป็นบางแสน บางแสน Speed Pavilion ซึ่งในวัน
ครับผม
ซึ่งจะมีในเรื่องของ เหมือนอาการจัด นิทรรศการเกี่ยวกับเรื่องของประวัติและการแข่งขันรวมทั้งในเรื่องของสถานที่เที่ยวคือบางแสน
ครับ ฮะ บริเวณนี้ก็คือเป็นเหมือนเป็นใจกลางของงานถูกไหมฮะ
นะฮะเป็นใจกลางของงานนะครับตอนนี้นะฮะ
ครับผม เราก็วิ่งไปอีกเปิด
แล้วก็จะวิ่ง เลาะชายหาดมาเรื่อยๆนะครับมาที่บริเวณแหลมแท่น
ครับ ครับ
นะฮะบริเวณแหลมแท่นเสร็จแล้วก็จะเลาะชายหาดมาเรื่อยๆอีก
ครับ
นะครับมาจนถึงจุดที่ ตรงนี้เป็นโรงแรม เอส ทู
ครับ
หรือว่า เอส เอส
ครับ
นะครับแล้วก็จะเลี้ยว ยูเทิร์น
ครับ
แล้วก็วิ่งในทางตรงที่จะขึ้นสู่เขาสามมุก
ครับ
นะครับซึ่งก็จะเป็นทางตรงที่ ระยะยาวรถแข่งสามารถที่จะทำความเร็วได้
ครับ
สูงสุดเนี่ยที่เคยทำความเร็วอยู่ก็คือสามร้อยแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้โหในระยะทางนี้
สำหรับทางตรงตรงนี้ใช่
ครับระยะทางรวมเนี่ยวนมาบรรจบกันนี่คือกี่เมตร
สาม สามพันเจ็ดร้อย เมตร
สามพันเจ็ดร้อย เมตรนะฮะ
ครับ
มีมุมไหนน่าสนใจบ้างอ่ะนอกจากทางตรงที่ทำ
แต่พูดถึง
speed กันได้สามร้อยกว่ากิโลเมตรเนี่ยมีมุมไหนน่าสนใจบ้างฮะมุมอันตรายมุมสวยงามมุมท้าทายมีมุมตรงไหนที่น่าสนใจบ้าง
นะครับ คือถ้าที่ในเรื่องของในฐานะที่ขับเองด้วยเนี่ยนะฮะ
ครับผม
จุดที่จะเป็นจุดที่ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตำแหน่งได้เนี่ย
ครับ
นะครับก็คือ จุดตรงนี้ส่วนหนึ่งจุดขึ้นทางตรงเพราะตรงนี้จะยาว
ครับ ครับ
และการที่จะเข้าโค้งให้ได้ในส่วนของเขาเรียก racing line
ครับ
ให้ได้เพื่อทำความเร็วแล้วก็ speed ได้ดีที่สุดแล้วก็จะมาเลี้ยวขึ้นตรงนี้ตรงนี้จะเป็นจุดหนึ่ง
ครับ
และอีกจุดหนึ่งก็คือเวลา take ลงเขาลงแต่แต่ตรงนี้จะห้ามแซง
ครับ
จุดหนึ่งที่สามารถที่จะแซงได้แต่จะต้องอาศัยทักษะสูงก็คือบริเวณนี้
ครับ
นะครับแล้วก็แล้วก็จุดที่ผมถือว่าสนุกมากที่สุดในการขับเนี่ยก็คือบริเวณบริเวณเส้นนี้ก่อนที่จะถึงแหลมแท่น
ครับ ครับ
ในที่เรากำลังวิ่งอยู่เนี่ยฮะจะเป็นทางโค้งกว้างๆยาวๆซึ่งสามารถใช้
ฮะ อืม
speed ได้สูง
ครับ
แต่ถ้า over speed เมื่อไหร่คุณเข้ากำแพงแน่นอน
โอ้ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ว่าต้องใช้เทคนิคในการขับและตรงนี้เนี่ยจะเป็น สนามที่สนุกนะครับจะต้องมีการขับอยู่ตลอดเวลา
ครับ
นะครับซึ่งบางคนคิดว่าเอ๊ะ ก็ขับรถแข่งมันก็ต้องขับ
อืม
นะครับแต่บางทีเนี่ยในเรื่องของนักแข่งก็จะรู้อยู่เลยว่าจุดนี้เราสามารถจะผ่อนคลายได้หน่อยนึง
ครับผม
นะครับแต่ว่าสนามเนี่ยจะเป็นสนามที่จะต้องตื่นตัวขับอยู่ตลอดเวลา
ครับ
นะครับซึ่งก็จะทำให้มีความสนุกสนานมากพูดถึงสนามที่บางแสนเนี่ยนักแข่งทุกคนรอนะครับที่จะมาสัมผัสสนามที่บางแสนแห่งนี้
ครับ อ่ะถามเผื่อคุณผู้ชมที่จะมาชมงานในวันพรุ่งนี้เนี่ยเราจัดจุดที่เป็นสแตนให้คุณผู้ชมได้เข้าชมกันเนี่ยให้ถามก่อนในการเข้ามาร่วมชมนี่คือซื้อบัตรฟรีเลยนะฮะฟรีนะฟรีนะ
ครับ ฟรี ฟรีฟรีหมดทุกอย่างเพราะเราเชื่อว่าผู้ชมเนี่ย ที่เข้ามา ชมการแข่งขันรถยนต์เนี่ยทุกคนมาใช้จ่ายเงินไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารเครื่องดื่มที่พักนะครับหรือว่าทุกอย่าง
ฮะ ก็เลย
นะครับที่นี่
ก็เลยกระไรอยู่ถ้าจะไปเก็บตั๋วเก็บบัตรอะไรอีก
ใช่ฮะเราคิดว่าเราให้คนมาเที่ยวดีกว่าและให้เข้ามาใช้ตังค์
ตรงไหนฮะจุดที่รองรับคุณผู้ชมที่จะจับจองพื้นที่การอ่านอย่างทางตรงเนี่ยมีอยู่แล้วสองข้างทาง
ฮะ ทางตรงเนี่ยมีอยู่ตลอดนะทางตรง
ฮะ ฮะ
นะครับแล้วก็บริเวณโค้งนี้
ฮะ
นะฮะแล้วก็จะเป็นบริเวณแหลมแท่น
อ่า
แล้วก็บริเวณนี้ทั้งหมด
ครับ
จะมีประมาณ สี่หมื่น ที่นั่ง
ครับ
นะฮะที่จะมีอัฒจันทร์ให้คนได้นั่งเนี่ยประมาณ สี่หมื่น ที่นั่ง
ครับผม
นะครับนอกนั้นเนี่ยตามจุดต่างๆเราก็จะจัดที่ไว้สำหรับยืนชมได้
ครับผม
อะไรได้ในพื้นที่เพื่อที่จะให้สนุกสนาน
ครับผม
ที่นี่นะจะเป็นพูดเลยว่าเป็นสนามที่ นักแข่งกับผู้ชมเนี่ยอยู่ใกล้ชิดกันกันหน่อย
ครับผม
นะครับเพราะว่าจากกาดเร็วไปแล้วเนี่ยเราจะมีการเซตถอยเข้าไป
ครับ
ในระยะที่ปลอดภัย
ครับ
แล้วก็ผู้ชมสามารถที่จะ ยืนดูรถแข่งได้
ครับในฐานะที่ทำการแข่งขันครั้งนี้มาเนี่ยนี่เป็นปีที่แปดแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดถามในแง่ของบรรดานักแข่งเนี่ย สนามนี้เนี่ย คนที่ เข้ามาแข่งขันเนี่ยเขาบอกว่าสนามบางแสนมันมีเสน่ห์ยังไงพี่
คือเป็นสนามที่พูดถึงว่าเป็นเขาเรียก street circuit ก็คือเป็นสนามที่ปิดเมืองแข่ง
ครับ ครับ
ซึ่งการแข่งขันเนี่ยจะไม่เหมือนกับการไปแข่งในสนามที่เป็นสนามที่สร้างขึ้นมาเป็นสนามแข่งโดยเฉพาะ
ครับ
นะครับตรงนี้เป็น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 เสน่ห์ของสนามบางแสน
อืม
สองเนี่ย ผู้ชมเยอะที่สุด
ครับ
ในแต่ละปีเนี่ยจะมีผู้ชมมากกว่าแสนแสนห้าหมื่นคน
ครับ
สองแสนที่จะมาชมการแข่งขันตลอดทั้งการแข่งขันเนี่ย คือเราคิดว่าเราเป็นนักกีฬาเนี่ย
ครับ
ขับไปเนี่ยเราจะเห็นคนดูเต็มไปหมดเลยเนี่ยฮะมันมีความรู้สึกของเอ่อความความเป็นนักกีฬาฮึกเหิมมีกำลังใจที่มีคนมาเชียร์
ครับ ฮึกเหิมใจฮึกเหิมใจมีกำลังใจ ครับ
นะครับมีคนมาดูมากๆสนามที่เนี่ยที่ที่นักที่นักแข่งทุกคนบอกนะนอกจากสนามที่สนุกแล้วเนี่ย คนดูเยอะทำให้เขาขับสนุก
ครับ อืม
เนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ นักแข่งเนี่ยชื่นชอบ
แล้วในฐานะ ของคุณสนธยาเนี่ยในงานนี้อะในฐานะของการเป็นพ่องานที่ได้เล่าให้เราฟัง
ครับ
อีกฐานะก็คือการเป็นนักแข่งปีนี้ก็ลงเองด้วย
ก็ลงเองมาทุกปีฮะ
ในชีวิตการแข่งขันเนี่ยสร้างผลงานยังไงบ้างฮะถ้วยรางวัลหรือไต่อันดับไปถึงตรงไหนยังไงบ้างฮะ
นะครับ
มอเตอร์สปอร์ตที่ปิดเมืองท่องเที่ยวทำการแข่งขันมาเป็นปีที่แปดละ
ใช่ครับ
ในฐานะพ่องานในฐานะคนที่ผลักดันทำให้กิจกรรมนี้เกิดขึ้นคุณสนธยารู้สึกยังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้นนี้
Nake and the city, Nake and the city.